สวัสดีค่ะ นี่คือรายการพลเมืองเด็กสารคดีเรียลิตี้เสริมทักษะการใช้ชีวิตที่เด็กดูได้ ผู้ใหญ่ดูดี แต่จะให้ดีที่สุดต้องดูกันทั้งครอบครัวค่ะ รายการพลเมืองเด็กนะคะ จะมาพบกับคุณผู้ชม ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 6:30 ถึง 1 ทุ่มนะคะ ทางทีวีไทยทีวีสาธารณะแห่งนี้ค่ะ วันนี้นะคะจะพาเด็กๆไปผจญภัยใกล้บ้าน เรียกว่าใกล้จริง ๆ ค่ะ แค่เปิดประตูรั้วออกไปเราก็พบกับห้องเรียนนอกตำราแล้วนะคะ โดยจะให้เด็กๆนั้นได้เปิดประสบการณ์ทักษะชีวิตด้วยฐานการเรียนรู้ที่เรียกว่า Walk Rally หมู่บ้านค่ะ โดย 3 เจ้าหนูเจ้าของบ้านที่ทีมงานแสนจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ ว่าแต่ 3 คนนี้เป็นใครทำไมทีมงานถึงคุ้นเคยเป็นอย่างดี ติดตามได้ในพลเมืองเด็กวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สองสีพี่น้องแก้มยุ้ยน่ารัก เธอมีชื่อว่า
หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์บุรพาธรรมวุฒิชื่อเล่นชื่อแก้มค่ะ
น้องแก้ม พี่สาวคนโตแห่งบ้านธรรมวุฒิตัวใหญ่แต่จิตใจละเอียดอ่อน อ่อนโยน และสุดแสนจะอ่อนไหว แต่ทว่าเมื่อน้องแก้มอยู่กับน้องสาวทีไร เธอจะชอบคิดเบ็ดเสร็จแทบทุกเรื่อง
ก็มาเร็วแล้วอยู่ได้มาเร็วๆสิ ไม่เอาจะให้พี่โอมาจะเล่นพี่โอ
ก่อนหยุด 1 2 3
สวัสดี โอ้ย
แก้มเขาก็จะเป็นเด็กที่มีความเป็นผู้นำสูงมาก ตั้งแต่เด็กเลยเหมือนเป็นนักจัดการเก่งอ่ะแต่บางทีก็จะดูเหมือนคล้ายว่า น้องเขาเผด็จการไปหน่อยชี้นำเพื่อนชี้นำน้องสาวอะไรเงี้ย
และคนที่ยอมเอออห่อหมกกับความคิดของพี่สาวแทบทุกครั้ง คือน้องกล่อม เด็กหญิงอุสาคเน อายุ 8 ขวบ
ไม่มองกล้องใช่ไหมคะ โอเคถ่ายใหม่
น้องกล่อมจะเป็นเด็กมีมุกตลก แล้วก็ลักษณะก็เหมือนถ้าบอกว่าพี่แก้มเป็นพี่คนโตแล้วมีความเป็นผู้นำน้องกล่อมเขาก็จะเหมือนเป็นน้องคนเล็กที่ มีความเป็นผู้ตามเพราะเหมือนกับพี่ทำอะไรพี่ก็ถูกอะไรอะ ให้ความยอมรับอะไรเงี้ยใครๆก็ชมอะไรเงี้ย
และเพื่อนสนิทที่บ้านอยู่เกือบติดกัน เป็นหนุ่มน้อยน่ารักไซส์มินิ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรวงศ์แวววิชนันท์ชื่อเล่นชื่อโอมครับ ความฝันในอนาคตคือ มีแต่คนรู้จักเป็นคนดัง มีเงินมหาศาลและเป็นนักล่าขุมทรัพย์ทั่วโลกครับ
ตัวเล็กแต่ความรู้เกินเด็กเป็นนักคิดและมีจินตนาการสุดบรรเจิดจนบางครั้งจิตเตลิดทำงานอะไรมักไม่ค่อยตรงต่อเวลา
เขาขาดการวางแผน เวลาไม่ได้ไม่ซื่อตรงต่อเวลา เขาจะไม่เคยทำการบ้านเสร็จภายในชั่วโมง ถึงจะงานมากงานน้อย แต่ก็ไม่ทำนอกจากแม่มานั่งด้วยกัน พยายามทำพยายามบอกก็จะค่อยๆค่ะ
สามหนูสามสไตล์จะได้เรียนรู้ทักษะชีวิตที่ไม่ต้องเดินทางไกลไม่ต้องไปเข้าค่ายแถมจ่ายไม่แพงแค่ออกนอกรั้วบ้านก็สามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใกล้บ้านสร้างต้นทุนชีวิตด้วยการ Walk Rally หมู่บ้านค่ะ ให้เราสามคนไปสำรวจหมู่บ้านทาราลมไปดูซิว่าในหมู่บ้านนี้มีบ้านกี่หลัง
หิวข้าว
กี่โซนกี่ซอยกี่ชั้น
กี่ชั้นหมดเลยเหรอ
ใช่ทั้งหมดเลยที่มีที่เป็นบ้านทั้งหมดเลย
ไปเคาะประตูถามเขาได้ไหมครับ
เราดูด้วยตาเปล่าเราก็รู้แล้ว
ไม่รู้
บ้านหลังนี้
เขามีชั้นเดียวอ่ะ
เราก็จดมา
ถ้าเราไม่รู้อ่ะเราเห็นเป็น3ชั้นน่ะ
เราต้องแก้ปัญหาจดอย่างละเอียดภายในเวลา 45 นาที ก็จะมีสมุดบันทึกให้พวกเราคนละเล่ม เข้าใจไหมแก้มเข้าใจไหม
มันไม่ใช่เกมมันเป็นรายงาน นี่เป็นรายงานที่โหดที่สุด
ซึ่งบ้านเดี่ยวในหมู่บ้านทารารมมีด้วยกัน 6 ซอยและ 3 ถนนหลัก A B C รวมมีบ้านทั้งหมด 160 หลังโดยการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ไม่ได้ต้องการดูเรื่องความถูกต้องแม่นยำแต่ต้องการถอดแบบเรียนเรื่องการหัดเป็นคนช่างคิดช่างสังเกตและช่วยกันทำงานเป็นทีมเวิร์คค่ะ เดี๋ยวอามาจะให้เราสามคนวางแผนกันแล้วพอวางแผนตกลงกันได้แล้วมาบอกอาว่า แผนที่วางไว้เนี่ยคืออะไร
เอาคนละ2 ซอย 2 1 2 2 3 4 2 3 6 โอมทำซอย 1 2
1 ซอย 2 พี่แก้มทำซอย 3ซอย4กล่อมทำซอย5ซอย6โอเค
เสร็จแล้ว ว้าย โอเคเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ตกลงกันแล้วเหรอยังไงอ่ะสรุปดิ
ใช่ครับ ผม
คนละ2 ซอย
ทำซอย1ซอย12 2 14
กล่อมทำ 56แก้มทำ 34
56
อาจจะด้วยความเป็นพี่คนโตน้องแก้มจึงเป็นผู้นำในการวางแผนค่ะซึ่งแก้มก็ให้ความสำคัญกับการแบ่งงานและการสำรวจบ้านในซอยหลักโดยไม่ได้พูดถึงซอยพิเศษหรือคิดวางแผนร่วมกันเรื่องวิธีการในการสำรวจบ้านค่ะแต่ว่ามาจะยังไม่บอกเด็กๆเพื่อจะดูว่าสิ่งที่เด็กๆวางแผนนั้นจะมีผลต่อพวกเขาอย่างไร แล้วทั้ง3คนก็แยกย้ายไปตามซอยที่รับผิดชอบ เริ่มจากพี่สาวคนโต แก้ม เข้าไปสำรวจบ้านในซอย4ค่ะ เท่าที่สังเกตดูวิธีการบันทึกของแก้มนั้น ทีแรกแก้มจะวาดตารางสี่เหลี่ยมที่มีหน้าตาเหมือนซอยบ้านค่ะ แต่ว่าพอแก้มเดินเข้าซอยลึกไปเรื่อยๆ ปัญหาก็เกิดขึ้นค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
มันไม่เห็นอ่ะ มันไม่แน่ใจว่าตัวเองเขียนถูกหรือเปล่า
เหรอไม่แน่ใจตามจำนวนอย่างเงี้ยนะคะ ยากไหม
มันงง
แล้วเรามีวิธีการแก้ปัญหาตรงนั้นยังไงคะ
แก้มก็ตั้งชื่อบ้าน สมมติบ้านที่มีรั้วสีเขียวก็ตั้งว่าบ้านรั้วเขียว สมมติบ้านที่มีต้นไม้เยอะๆก็เขียนว่าบ้านต้นไม้แล้วพอสมมติเราหันไปดู มันจะเป็นจุดเด่นแล้วพอเรารู้เราก็จดตาม
หลังจากแก้ปัญหาได้หน้าตาของแบบสำรวจบ้านก็ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เอาละค่ะ ไปดูอีกฟากหนึ่งของซอย น้องสาวคนเล็ก น้องกล่อมกันบ้าง กล่อมใช้วิธีการทำบันทึกจำนวนบ้านด้วยการจดบ้านเลขที่ค่ะ และนับจำนวนชั้นไปพร้อมๆกันก่อนค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เราได้บ้านเลขที่แล้วก็จำนวนชั้นหมดแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าเราเขียนอย่างนี้ให้พี่ๆสองคนดูก็ไม่รู้แน่นอนแล้วเราจะแก้ไขปัญหามันยังไงครับ
เขียนแผนที่
เราจะเขียนแผนที่ใช่ไหม
จากนั้นกล่อมก็วิ่งกลับไปที่จุดเดิมอีกครั้งเพื่อวาดรูปภาพ ซึ่งปัญหาของกล่อมไม่ได้อยู่ที่วิธีการ แต่ว่าอยู่ที่การทำงานซ้ำซ้อนที่ต้องวิ่งย้อนไปมาถึง4รอบ เพื่อให้ได้หน้าตาของแบบสำรวจบ้านอย่างนี้ค่ะ
หลังจากที่ภารกิจซอย5ซอย6เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ขอวิ่งไปหาพี่สาวอย่างทันทีเลยครับ
ในขณะที่วิธีการของน้องโอมก็แตกต่างจากของน้องแก้มและน้องกล่อม น้องโอมจะใช้การจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างละเอียด แต่ก็เกิดปัญหาตามมาเมื่อความละเอียดกินเวลาในการทำงานมาก จนมีเวลาเหลือเพียง 15 นาทีกับการสำรวจบ้านอีก1ซอยค่ะ
แล้วเวลาไปถึงไหนแล้วครับ
ทันแน่
ไม่ทันแน่แล้วยังไง ดีตอนนี้จะทันไม่ทัน คิดว่าจะทันไหมครับ
ให้พี่หมอที่จด
ให้พี่ช่วยจดเหรอ ให้คนอื่นช่วยเพื่อที่ให้ทันเวลาหรือว่าเราอยากจะทำเองผมว่าอย่างไหนน่าจะเหมาะกว่ากันครับ แทนการตอบคำถามนะครับน้องโอม คงจะเลือกที่จะใช้ตัวเองพยายามที่จะหาข้อมูลให้ทันดีกว่าครับ
เมื่อรู้ว่าจะไม่ทันเวลาทำให้โอมตัดสินใจเปลี่ยนวิธีการลดขั้นตอนมาเป็นวาดตารางแบบนี้ค่ะ น้องๆ เห็นไหมล่ะคะว่า ผลของการวางแผนที่เด็กๆ ให้ความสำคัญกับการแบ่งซอยเท่านั้น พอลงพื้นที่จริงก็เกิดปัญหาขึ้นหลายอย่าง ที่เด็กๆ ต้องคิดเอง แก้เอง จนได้แบบสำรวจบ้านที่ต่างสไตล์กันอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งหากการวางแผนร่วมกัน มีความรัดกุมครอบคลุมทุกเรื่องตามโจทย์ ก็น่าจะส่งผลดีต่อการลงมือปฏิบัติค่ะ และก็ทำให้แบบสำรวจบ้านมีประสิทธิภาพ และมีความแตกต่างกันให้น้อยที่สุดค่ะ